ร้อนนักมาพักใจควรเล่นหรือเปล่านั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในรอบนี้ ของรางวัลน่ะมันไม่น่าแบบเอ่อไม่น่าดึงดูดสักเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเล่นเถอะเหตุผลก่อนทำไมและเอ่อเพราะอะไรนะครับ เนื่องจากว่าอันเนี้ย โนเอลเนี่ยหลายๆคนมองภาพกันไม่ออกว่าการ์ดมันโคตรดีเลยนะ มันดียังไงโอเค ให้เข้าใจก่อนว่าตอนเวลร้อยยี่สิบห้า ตัวละครถึงเวลร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเพิ่มเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การ์ดเนี่ยสมมุติถ้าห้าดาวมันจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย คือคือ <laughs> อย่ามองว่าไม่ดีนะเว้ยมันดีมากนะครับ และมันสามารถใส่ได้ทุกตัวละครในเกมเลยนะ หมายความว่าเช่นอาจจะตัวหนึ่งยี่สิบจะเป็นสามสิบแล้วสี่ตัวเท่าไหร่อ่ะก็บวกเพิ่มมาอีกสี่สิบไงก็จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบทันทีแล้วเงินเนี่ยมันสำคัญดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะเว้ยแม่งโคตรดีเลยนี่ยังไม่รวมยังไม่รวมนะครับในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมอันนี้ด้วยที่มันจะ ได้เนี่ยแลกได้เนี่ยผมก็แลกมาแล้วเออมันยังมีอีกนะครับดังนั้นหมายความว่าเอาเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยคืออัพเป็นใบต่อใบดีกว่าอัพไปครบไปก่อนก็ได้หรือจะอัพเป็นสองอันแต่จริงๆมันไม่คุ้มนะจริงๆควรอัพจบเป็นใบต่อใบอะครับเอาห้าดาวไปก่อนหรือถ้าบางคนซีเรียสก็คือเอ้ยไม่เอาก่อนสี่ใบแล้วมีดาวเมื่อไหร่อาจจะมีกิจกรรม rerun มาอีกเมื่อไหร่นะครับตอนนั้นค่อยมายัดทีละอันก็ได้แล้วแต่สะดวกนะแล้วแล้วแต่แล้วนะอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะดังนั้นเนี่ยในส่วนของ part ถามว่าควรเติมไหมจริงๆควรเติมที่เหลืออยู่ที่เพชรว่ามีหรือเปล่าเป็นหลักเลยนะอยู่ที่เพชรนะครับเป็นหลักว่ามีหรือเปล่าเพราะในส่วนของตรงนี้ มันได้ตั๋วกลับมาเนี่ยห้าตั๋วเบ็ดเสร็จห้าตั๋วมันคือหกร้อยเพชรไปแล้วนะส่วนที่เหลือคือของดังนั้นหมายความว่าไอ้ตู้นี้เราเสียจริงๆแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับส่วนที่เหลือเราจะได้ในส่วนของพวกอัพยกระดับอะไรก็ว่าไปแลกอุปกรณ์ได้นั่นเองอ่ะอันนี้คือบอกเป็นไฮไลท์หลักๆก่อนคือการ์ดมันสำคัญนั่นเองเคลียร์นะอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นต่อมาครับมันมีในส่วนของการแลกเนี่ยซึ่งเพื่อนๆสามารถแลกเครื่องประดับได้ อันนี้ยังไงก็ดีแลกไปเหอะมันดีอยู่แล้วอันดับต่อมาครับในส่วนของตรงนี้เพื่อยกระดับอุปกรณ์มันก็ดีอยู่แล้วเพราะสายฟรีหลายๆคนผมด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะทำในส่วนของยกระดับเนี่ย มันไม่เต็มทุกตัวหรอกเอากันตรงๆเพราะว่าถึงแม้ว่าเต็มก็จริงแต่ออฟมันอาจจะไม่ใช่ที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยเราเลยอาจจะต้องเข้ามาเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่เสมอนั่นเองอ่ะเช่นอย่างแอสตาของของผมเนี่ยคือจบแล้ว แต่มันจบแค่แอสตาไงโอเคแล้วสาย damage ล่ะอ่ะโอเคตัวนี้ก็จบแล้วเหมือนกันเห็นปะคือมันจบแค่สองตัวเว้ยแต่อีกสองตัวผมไม่จบไง <laughs> โอเคอ่ะทีนี้ผมยกตัวอย่างเช่นตัวชาลอตเนี่ยผมก็เพิ่งยกระดับจบไปแต่ยกระดับจบไม่ได้หมายความว่าออฟจะจบเห็นปะออฟมันก็ไม่จบนะครับดังนั้นผมก็ต้องไปเปลี่ยนออฟอีกเพื่อให้มันตอบโจทย์ โอเคไหมเออเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย มันควรจะลงเออแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีพวกปลุกเสกระดับตำนานนะครับที่เราจะทำกันได้อะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งไล่ทำอีกซึ่งแน่นอนเนี่ยอย่างที่เห็นของผมก็ยังไม่ดีเลยเห็นปะเนี่ยคือยังไม่ได้มาทำตัวชาร์ลอตเลยนะเลื่อยแค่แสนสองเองยังไม่เยอะเลยนะครับอันเนี้ยอีกตัวหนึ่งแล้วยังไม่จบเพราะว่าทุกคนน่าจะต้องมีนะครับก็คือเซตเลือดในหนึ่งเซตใช่ไหมเซตโจมตีสองเซตอันนี้เซตโจมตีเซตแรกอันนี้โจมตีเซตสอง เซตสองโอเคจบแต่ทีนี้มันอาจจะมีต่อก็คือว่าในส่วนของเซตป้องกันอะ
こんなところで手こずっている暇はない。近く見せてもらおう。
ครบแล้วหรือยัง <laughs> แม่งหลายเซตชิบหายก็คือเป็นประมาณนี้คืออยากให้เข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้แค่ตรงนั้นมันมีตรงนี้ด้วย นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยคือเป็นไปได้ก็ควรแลกมาให้ครบนั่นแหละเออกิจกรรมตรงนี้ผมเลยอยากบอกว่าเป็นไปได้อะเล่นเถอะมันดียังไงมันก็ดีแค่แลกของไอ้ ไอ้ยกระดับได้อะก็ดีชิบหายแล้วเพราะว่าคืออย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดอะสมมุตินะเรามีหกเซตสมมติว่าหกตัวละครเนี่ยทำครบแล้วสมมุติเฉยๆนะว่าทำครบแล้ว ถามจริงนะพวกคุณชอบกันเหรอเช่นสมมุติว่าถ้าผมจะเล่นในส่วนของตรงเนี้ย อ่ะตรงนี้นะแล้วเราจะต้องคอยมาเปลี่ยนตัวละครอย่างเงี้ย เรื่อยๆอ่ะมันใช่เรื่องปะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยจริงๆแม่งก็ควรแปดอันนั่นแหละหรือสิบเซตจริงๆก็สิบเซตแหละเพราะว่าอันเนี้ยมันก็คือนั่นแหละแปดถึงสิบเซตอ่ะมันควรที่จะครบแต่ถ้าครบแล้วใครครบแล้วจะไม่ทำก็ได้เพราะว่ามันเกินไปแล้วไม่เอาก็ได้ไม่ใช่ปัญหาไงแต่สำหรับสายฟรีส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะยังไม่ครบ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เลยอยากให้เข้าใจว่ากิจกรรมนี้เล่นเถอะมันดียังไงก็ดีและยังไม่รวมกับของที่เราจะได้ตรงนี้แต่จริงๆก็ไม่ได้นับอะเนาะอันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของสุดท้ายละ ไอแอสซ่ากับวานเนซ่าตัววานเนซ่าเนี่ยเอากันตรงๆถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะถ้าเรามาเทียบเนี่ยในส่วนของวานเนซ่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงเจอละ เพราะว่าอะไรใช่ป่ะห้าดาวของมันอ่ะเพื่อนๆลองดูกันดีๆนะแต่ทีนี้ต้องต้องทำของเซตมันเฉพาะเลยนะเซต damage ตรงนี้เฉพาะเลยอ่ะ อ่ะคุณลองดูนะเมื่อค่าต้านความเสียหายสามร้อยห้าสิบคุณเห็นไหมว่าความเสียหายที่ทำได้มันจะเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นเช่นเช่นนะเช่นสมมุติว่าผมเอาในส่วนของเซตโจมตีตรงนี้มาใส่แต่ว่าทีเนี้ยผมดันทำคิตรงนี้ไปด้วย เห็นป่ะไม่อันนี้ยังไม่พอนะขาดอีกประมาณสักเอ่ออีกเท่าไหร่วะขาดอีกหกสิบก็คือมันต้องตรงนี้บวกประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ถ้ามันเกิน damage ของตัวละครเนี้ยแม่งจะเกินขึ้นไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทันทีเฮ้ยแม่งเยอะนะเว้ยคือแม่งตีโคตรแรงเลยนะเพราะว่าโดยตามปกติตัวละครที่เพิ่ม เอ่อเพิ่ม damage ขนาดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องใช้เซตพวกนี้เพื่อช่วยเพิ่ม แต่อันนี้ไม่เกี่ยวแม่งเพิ่มเลย ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าสายฟรีนะ ถ้าไม่มีตัว damage เลยตัววานเนซ่าก็ถือว่าเป็นอีก ตัวละครหนึ่งที่อืมที่มัน เฮ้ยมันมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เหมือนกันนะ ถ้าถามผมนะ ผมว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าจะต้องทำเซตให้มันโดยเฉพาะ อันนี้คือปัญหา โอเคป่ะ แต่ถามว่าทำแล้วก็ไม่เสียหายนะ เพราะว่าไอ้คีตรงนี้มันก็ทำให้เราต้านทานได้ดีมากยิ่งขึ้น สมมุติถ้าทำแล้วมันดียังไงต่อ ลองดูในพรสวรรค์นะครับ มันจะมีในส่วนของเมื่อต้านได้เนี่ย ปิดมันมันจะป้องกันปิด debuff ให้ด้วย เห็นปะเมื่อต้านทานความเสียหายสำเร็จอ่ะ มันจะกัน debuff ให้ด้วยนะเว้ย เฮ้ยอันนี้มันดีนะ การ debuff คือไม่ติด stun ไม่ติดอะไรพวกพวกนั้นนะครับ มันดีนะครับ ยังไงก็ดี ดังนั้นเซตที่ควรจะมีก็คือไอ้พวกไอ้แหละประมาณนี้แหละ แต่บางคนส่วนใหญ่ผมด้วยนะ ส่วนใหญ่จะไปเพิ่มในส่วนของกันคิกันซะมากกว่า ซึ่งกันคิมันเหมาะสำหรับพวกสายแท้งถูกไหมเออ แต่ทีนี้ไอ้สาย damage อ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่เสียหายนะ ถ้ามีประเด็นที่เหลือก็อยู่ที่ op แหละว่า op มีหรือไม่มี เพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจและเลือกกันดูก็แล้วกันเนาะโอเค ดังนั้นสรุปหมายความว่า ควรเล่นนะครับ อย่าข้ามเด้อ